เราตั้งใจจะทำให้โมไม่ใช่หรอ ทำไมกลับกลายมาเป็นกดดันตัวเองแบบนี้ มันไม่ มันไม่ดีเลย มันทำให้เราเล่นไม่ ไม่ดีนะ โลกช่างไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบโมเลยเอออะไรอย่างเงี้ย ตอนอยู่ก็ใจร้ายแล้ว ทำไมตอนไปก็ต้องใจร้ายอีก เป้ยกับโมเนี่ยกลับมาในช่วงระยะเวลาใกล้เคียงกันมาก โมห่างหายจากการเล่นละครไปสองปีเหมือนกัน เป้ยก็สิบปี ในช่วงระหว่างที่รับละครมันมันเป็นช่วงที่ใกล้กันเลย ก็เลยถามผู้ใหญ่ผู้ผู้ใหญ่ก็คือพี่ตานะคะ พี่ตาโมเป็นไงบ้าง ได้ยินว่าเล่นเรื่องนี้ เออดีจังดีจัง ก็เลยส่งกำลังใจฝากพี่ตาเอ้ยสู้ๆเนาะ เป้ยเชื่อว่าคือหลังจากที่เป้ยได้อ่านข้อความอะที่โมส่งหาผู้ใหญ่ ความรู้สึกในหน้าที่อ่านมันเหมือนของเรานะตอนที่เรากลับมาก่อนที่จะเปิดกล้องเลย อยากวาง character แบบนี้อยากทำแบบนี้ เราก็เลยรู้สึกถึงความตั้งใจนั้นว่าโมอยากให้มันเป็นอย่างนี้ โมวาง character ของตัวบทจันเป็นแบบนี้ พอเรามาสานต่อเราก็มีความรู้สึกอยากตั้งใจทำให้เหมือนที่โมวางไว้ ก็คือเล็บแดงปากแดงเพื่อที่คนดูจะได้เพิ่มความอิน แล้วก็ผมก็เป็นสีเข้มเป้ยก็มีการไปตัดผม แล้วก็มีการไปย้อมสีผมให้เข้มขึ้น
อืม วันที่เราเต็มร้อยแล้วว่าเราเล่นแน่นอนเนี่ยค่ะบอกบอกกับทางบอกกับประกาศกับโมยังไงบ้างคะ
ค่ะ
นึกนึกถึงโมยังไงบ้างวันที่เราแบบมั่นใจว่าเออเราจะเล่นแล้ว
ก็จริงๆก่อนที่รับปากจะเล่นนะคะ ตอนที่เห็นเห็นบทก็นึกถึงโมแล้วก็บอกโมก็ขออนุญาตเขาก่อนก็นึกในใจอะค่ะ ขออนุญาตขอดูถ้าเกิดโมอนุญาตให้เราเล่นก็ขอให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปอย่างราบรื่นเอออะไรอย่างเงี้ยก็คิดในใจเป็นแบบนั้นไปอะค่ะ โห ฉากแรกที่เพิ่งเข้าไปเมื่อวานก็ น้ำตาไหลเลยอะพอถ่ายเสร็จอะมันมีความรู้สึกแบบกังวลหลายๆอย่างแล้วกดดันหลายๆอย่าง คือเราเรากดดันตัวเราเองนะ มันไม่ทุกๆอย่างคือสภาพอะพี่ๆทีมงานทุกคนผู้กำกับนักแสดงทุกคนให้กำลังใจเราอย่างดีมาก แต่ด้วยอะไรหลายๆอย่างที่พอเรารับบทอยู่ในจุดๆนี้แล้วอะมันเป็นคือพอเบื้องหลังอะมันจะมีความคิดมากมายที่มันต่อสู้กับเรา มันจะมีคำถามว่าเราจะเล่นได้ไหมมันมีความมันมีความกังวลมีความกลัวไปทุกอย่าง เราจะเล่นได้ไหม เราจะทำได้ดีหรือเปล่า คนจะให้โอกาสเราไหมคือมันมีเข้ามาเยอะมากแล้วความกังวลนั้นมันก็เลยทำให้เป้ยรู้สึกกดดันแล้วทำให้เป้ยแบบค่อนข้างจะเครียดในการทำแบบ ทำการบ้านเอออะไรอย่างเงี้ย พอเข้าฉากวันแรกเป้ยเล่นแบบ เล่นปุ๊บแล้วเป้ยแบบออกมาจากฉากแล้วเป้ยก็น้ำตาไหลเลยเออ แต่ว่า พอเรารู้ว่าเฮ้ยมันเกิด เราถ่ายไปแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องไม่ใช่แบบนี้ดิเป้ยต้องไม่กดดันตัวเองคือเรารีบมาคุยกับตัวเองเลยว่า วันแรกที่เราคิดว่าเรารับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้บอกผู้ใหญ่แต่เราบอกว่า เรามีคำตอบแล้วว่าเราอยากเล่น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคืออะไรเราตั้งใจจะทำให้โมไม่ใช่หรอทำไมกลับกลายมาเป็นกดดันตัวเองแบบนี้มันไม่ มันไม่ดีเลยมันทำให้เราเล่นไม่ไม่ดีนะเอออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเฮ้ยมันต้องเปลี่ยน เปลี่ยนความคิดว่าเฮ้ย มันจะต้องมีความสุขกับการเล่นแล้วได้ทำให้โมมากกว่ากดดันแล้ว มาแบบทำให้ตัวเองเครียดอะไรแบบนี้ค่ะก็ต้องรีบเปลี่ยนความคิด โชคดีที่อย่างที่บอกที่ทีมงานทุกคน รวมถึงนักแสดงทุกคนให้กำลังใจ มันก็เลยดีขึ้น ไม่อยากให้คนมองว่าเป็นการมาเล่นแทน แต่ให้มองว่าเป็นการมาเล่นให้หรือว่าเป็นการมาเล่นเพื่อโม มาสานต่อสิ่งที่โมทำค้างไว้ให้สำเร็จไปได้ด้วยดีเพราะเป้ยเชื่อว่าอย่างที่บอกไปคือความตั้งเป้ยเห็นความตั้งใจของโมอะ คงไม่สบายใจแน่ๆถ้าสิ่งอะไรที่เรายังทำค้างไว้อยู่ ก็อยากให้โมไม่ต้องเป็นห่วงณตรงนี้จะทำให้ดีที่สุด
ภาวะกดดันลดลงบ้างไหมคะตอนนี้
ลดลงแล้วค่ะเริ่มลดคือมันต้องรีบเปลี่ยนพอเรารู้รู้แล้วซีนแรกอะค่ะพอเรารู้แล้วว่ามันไม่ได้นะ
อืม
เรารีบเหมือนเหมือนต้องเตือนตัวเองอะค่ะเพราะไม่งั้นอะมันจะกลายออกมาเป็นว่า สองสามสี่มันก็จะไม่ดีเรื่อยๆฉะนั้นเราจะมารับแทนเราจะมารับตรงนี้ช่วงต่อแบบมามาช่วยแบบสานต่อตรงนี้ทำไมอย่างนี้ให้คนอื่นเล่นไม่ดีกว่าหรอเราก็ต้องเตือนตัวเองเราก็ต้องบอกตัวเองจะเป็นอย่างนี้ไม่ได้ เนี่ยค่ะแต่ว่าทุกๆอย่างก็ต้องขอบคุณทุกๆคนขอบคุณนักแสดงขอบคุณทีม เป้ยไม่รู้ว่าเป้ยคิดไปเองหรือเปล่าคือคือตรงนี้เป้ยก็ไม่อยากจะแตะอะค่ะแต่ว่า คือเอาเป็นว่า เรารับรู้ได้ถึงถึงสายที่มันดีอะความรู้สึกที่มันดีอะ
เห็นมีไปวางดอกไม้ให้โมด้วยใช่ไหมคะ
มีไปวางดอกไม้ ก็เล่าให้คุณแม่ฟังคุณแม่ก็ไปทำบุญให้แล้วเราก็ทำบุญใน
ค่ะ
ที่เราทำได้อย่างอย่างเป้ยศาสนาอิสลามใช่ไหมคะเป้ยก็ทำในรูปแบบของเป้ย แล้วยังมีแผนอีกหลายๆแผนที่เราอยากจะทำให้โม ให้โมได้รับอะค่ะ
มีมีพอบอกได้ไหมคะว่า จะมีแผนที่จะยังไง
จริงๆเดี๋ยวก็ก็มีการส่งข้อความไปหาแอนนาแต่ว่าก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไปไม่ยังไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้นะคะแค่ไปถามว่าน้องแมวทานอาหารยี่ห้ออะไรเอออะไรอย่างเงี้ยเหมือนเป็นการแบบเออถ้าทำอะไรได้เราก็มีความรู้สึกว่าเราก็อยากจะทำในฐานะเพื่อนร่วมวงการคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็มารับตรงนี้ต่อด้วยค่ะติดตามตลอดเวลาค่ะติดตามตลอดเวลาและภาวนาภาวนาตลอดเวลาว่าขอให้ความยุติธรรมเกิดกับโมคือเราก็มีความรู้สึกลูกผู้หญิงเหมือนกันน่ะทำไมในช่วงชีวิตของโมอ่ะก็เจออะไรเยอะแยะมากมายที่เข้ามาในชีวิตโหมันค่อนข้างจะโหดร้ายสำหรับโมเหมือนกันก็นั่งคิดทำไมแบบโลกช่างไม่ยุติธรรมกับผู้หญิงตัวเล็กๆแบบโมเลยเอออะไรอย่างเงี้ยตอนอยู่ก็ใจร้ายแล้วทำไมตอนไปก็ต้องใจร้ายอีกเอออะไรอย่างเงี้ยก็แค่คิดอย่างเงี้ยในฐานะคนคนหนึ่งที่รู้จักกับเขาแล้วก็เวลาเขาเจอปัญหาเราก็คอยส่งกำลังใจให้ตลอดเวลาก็เลยภาวนาว่าอยากให้มีความยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับโมอะค่ะอืม
หวังว่าความจริงจะแบบลง
ใช่หวังหวังตลอดหวังทุกวันก็ดูดูข่าวทุกวันอืม
อ่ะอยากให้พี่เป้ยฝากความตั้งใจในครั้งนี้
<chuckles> ก็ก็เป้ยก็ขออนุญาตนะคะขออนุญาตมาสานต่อตรงนี้แทนโมแล้วเป้ยก็สัญญาว่าเป้ยจะทำให้ดีที่สุดเท่าที่เป้ยจะทำได้สัญญาค่ะ